โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับแล้วอยู่กับช่อง BornExam กันอีกแล้วและนี่คือคลิป 5 วันก่อนสอบท้องถิ่นครับโอเคไป ก็วันนี้นะครับไปทำงานตามปกตินะครับก็วันนี้คือวันที่2ธันวาแล้วนะครับซึ่งก็เหลือแค่5วันก่อนที่เราจะสอบในวันที่7นะครับวันนี้ก็ไปทำงานตามปกตินะครับไม่มีอะไรเพราะว่าในช่วงของการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกแล้วก็นายกอบตเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมาแค่วันแรกนะวันที่2วันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่มีใครมาเลยนะครับแต่อาจจะมีลุ้นในช่วงท้ายๆนะครับก็คืออาจจะวันที่5อะไรประมาณนี้นะก็อันนั้นก็แล้วแต่นะก็คือทำงานตามปกติช่วงระหว่างพักเราก็หยิบพวกชีตนะครับขึ้นมานั่งแบบขีดๆนะนั่งอ่านนั่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วพอตกตอนเย็นตอนกลางคืนนะครับก็มีวันนี้มีติวเรื่องกฎหมายเนาะของ The Master นะครับสอบราชการเนี่ยรู้สึกจะเป็นเกี่ยวกับพรบกระจายอำนาจนะครับพรบบริหารงานบุคคลแล้วก็ระเบียบสำนักนายกเรื่อง งานสารบรรณนะครับก็วันนี้ก็นั่งทบทวนนั่งฟังกันไปนะครับนะค่อยๆดูกันไปนะฮะก็เป็นวิชากฎหมายนะครับที่น่าจะติวหมดแค่วันนี้นะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยว วันต่อไปวันที่3เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับวันที่4วันที่5จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ผมจะไปเน้นภาษาอังกฤษนะครับกับคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับจะได้ช่วยในการทำคะแนนให้มากยิ่งขึ้นเนาะก็คือไอ้ที่เตรียมข้อมูลไว้ยังไม่ได้อ่านนะเดี๋ยวเราน่าจะอ่านพรุ่งนี้แล้วฮะอังกฤษที่ผมเตรียมไว้นะครับวันนี้ก็ อัปเดตกันประมาณนี้ก่อนนะยังไม่ค่อยได้มีอะไรมากนะครับนะวันนี้ก็ฟังวิชากฎหมายกันเพลินๆนะครับไปนะครับมึนมั่งเข้าใจบ้างนะครับก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ